สวัสดีครับ มาอยู่ที่ซอย2/2นะครับ หรือรังสิตปทุมธานีซอย2นะครับ ข้างบ้านผมนะ ก็เนี่ยแหละครับ ที่เมื่อวานบอกไปซอย9มีนะครับ ที่ปากซอยผมก็มีนะครับ จะให้ดูนะครับ ความ สะอาดอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วจะให้ดูอีกอย่างนะครับ ก็คือต้นไม้นะครับ ต้นไม้สูงประมาณนี้นะครับ คุณคิดว่าใช้เวลากี่เดือนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูต่อนะครับ ยาวจนนู่นเลยนะฮะ ถามว่า เทศบาลเขาทำดีไหมดีนะครับ ถ้าเราโทรไปนะ เราโทรไปปุ๊บ เขาก็มาทำนะครับ ผมไม่ว่าเขาทำไม่ดีนะครับ เขาทำดีแต่ทำไมต้องให้โทรไปนะฮะ ต้นไม้ยาวประมาณนี้นะครับนะฮะต้นสูงนู่นเลยนะครับเห็นไหมครับ คือ มันต้องทำก่อนที่จะมีคนแจ้งนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมมาลงสมัครนะครับ เพราะว่า ต้องมีหน่วยงานคอยตรวจสอบหรือให้คนในชุมชนอาจจะเป็นประธานซอยประธานชุมชน มาคอยดูแลและส่งทีมงานมานะครับ ให้ทุกคนมีบทบาทแล้วก็มีหน้าที่ของตัวเองเพื่อ พัฒนาชุมชนของเรานะฮะ ในซอยก็ขี้หมาเต็มเลยครับ โทรไปเขาก็มานะครับ ไม่ได้ว่าเขาจะทำงานไม่ดีนะครับ แต่เพียงแค่ว่า ทำไมต้องให้โทรนะฮะ ถ้าผมเป็นคนคนหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ไปบอกเขานะครับ เขาไม่ค่อยฟังไงนะ เขาก็ โทรไป2เที่ยวเขาก็มาทั้ง2เที่ยวนะ แต่เพียงแค่ว่ามันน่าจะ มีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ คือ มีหน่วยงานมาคือไม่ต้องบอกอ่ะคือต้องทำให้มันดีไม่ใช่ต้องรอให้มันเลอะก่อนแล้วค่อยมานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้า ผมได้เป็นนะครับ กรณีนะฮะ ไม่บังอาจนะครับ เพราะว่าเป็นประชาชนคนเดียวนะฮะที่มาลงสมัครแบบอิสระไม่มีทุนนะฮะทุนน้อยนะครับ ก็ทำตาม กำลังที่เราจะทำได้ ถ้าได้เป็นนะฮะผมก็จะเชิญนะทั้งทีมเก่าแล้วก็ ทีมใหม่ค่ะก็คือผู้สมัครทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นายกหรือสทนะครับ มาทำงานร่วมกันนะครับ เพราะเราจะ แม้กระทั่งคน ผู้นำชุมชนหรือประธานซอยนะฮะเราก็จะต้องมีบทบาทมีหน้าที่แบ่งเบากันไปนะครับ จัดให้เป็นระบบ แล้วสังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นนะครับ เราจะเชิญมานะครับ ตำแหน่งมันแค่เป็นหัวโขนนะครับ4 ปีก็หมดวาระนะครับ แต่สิ่งที่ดีสำหรับชุมชนเราเราควรช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับ